นอนละเด้อจ้าขอบคุณนะคะยังอุตส่าห์มาทักทายเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่อุไร เข่างามเนาะเข่างามงามเข่าเอิร์ธไม่เป็นไรนะคะช่างเอิร์ธขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เปิดตาไว้ให้ขอบคุณพี่ ยังก็ลืมซื้อเพิ่น <laughs> ที่บ่ได้เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่เพิ่นก็สิยืนยันตัวตนเห็นแล้วล่ะแม่นบ่จ้า สวัสดีนะคะสงสัยว่าเห็นก็ได้เนาะค่ะเนาะเธอไปหาน้องเสกสรรไหม อันพี่โอน้องทันหาไปไม่ถูก <laughs> เรียกซื้อว่าอัน มื้อนี้ได้ไปหาผู้ใดแน่บ่ทันได้ไปหาผู้ใดแน่โอ้ยยาวเป็นหางเว้าไปบ่ทันได้ทั่วถึง มา พี่โอคนภูเก็ตจ้าอ๋อพี่โออยู่ภูเก็ต ภูเก็ต หม่องเมืองท่องเที่ยวเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะแม่งามมาทักทายเนาะค่ะเนาะ ทักทาย ช่างเอิร์ธก็ไปต่อแล้วถึงพี่จงรักก็สวัสดีไอ้ผมม้าด้วยจ้า ไอ้ผมม้าพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มา แวะมาให้กำลังใจอยู่เรื่อยแหละ กับ อันมายืนยันตัวตนเนาะพี่น้องบ่ได้สะสมเวลานาทีคือเก่าก็ไปให้ อีหยังก็เพิ่นว่าให้กำลัง น้องทันอายุแค่54จะเข้า55แล้วจ้า เพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณขอให้ผ่านไวๆเด้อจ้า ขอให้พี่น้องผู้ใดพ้นในผ่านก็ขอให้ผ่านไวๆเด้อคนที่ผ่านแล้วก็ขอให้คลิปขอบคุณที่เปิดตาไว้ให้เนาะค่ะเนาะที่นั่งอยู่เป็นกำลังใจให้เขาเป็นอย่างเนาะค่ะเนาะบางทีเพิ่นก็อาจสิทักทายบ่ได้ บางคนเพิ่นก็อยากทักทาย เจริญ ก็สวัสดีพี่โอจ้า44 นาทีอีก1 นาทีน้องทันก็จะลงเวทีแล้วอ๋อน้องนภา6 พฤศจิ ขอตัวไปต่ออีกบ้านค่ะขอบคุณค่ะแม่งามเดินทางปลอดภัยนะคะเดิน ก็ได้เชิญชวนด้วยค่ะ ให้ทักทายซื่อๆผู้ใดเนาะมื้อนี้สิมาเปิด บ้านให้เนาะ ทางบ้านเราฝนตกไหมจ้า แต่ว่าอัน บ่รู้ว่าคุณมันสิขึ้นเวที มืออื่นไปมือโอ้ก็ได้ เสาร์อาทิตย์ก็สวัสดีพี่อุไรนะคะ อ้าวน้องนภามาแล้วเห็นแวบๆสวัสดีค่ะพี่อุดรสวัสดีค่ะพี่อุดรสวยๆจ้า น้องนภาคนงาม เลิกงานหรือยังจ้าน้องนภา เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะที่มาอยู่เป็นมูเนาะค่ะเนาะมาเปิดบ้านให้คนแรกเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะพี่วงจันทร์ขอบคุณนะคะตัวตนเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายทอดสดที่ จังหวัดจันทบุรีนะได้ก็ได้ ก็สิหามือหยุดพักผ่อนจากมืออยู่ดอก จากมือสองมืออาทิตย์หนึ่งขึ้นจากสองเทีย เท่าไหร่แล้วน้องนภาน่ะอายุเท่าไหร่แล้ว มือวานกัน น้องนภามือเศร้านี่น้องนภาใส่ตบมือแปะมือกันกันช่างเอิร์ธ ก็อัน พี่แอดเนาะค่ะเนาะพี่อ่ะ เดือนพฤศจิกจังสิ55จังสีได้อัน อีหยังก็ เงินอะไรค่ะ มาส่งกำลังใจทุกมือทุกมือช่างเอิร์ธก็ได้ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ใครโชคดีก็กินเลี้ยงส้มตำหน่อยเด้อ ที่มาส่งกำลังใจให้ อยู่ห่างๆจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีคันเสาร์อาทิตย์นะเขาไปหาได้หลายอยู่จ้าคันวันอันธรรมดานี่ได้ไปเลิกงานกันจน5 โมง เป็นกำลังใจให้เสมอแม่งามก็สวัสดีค่ะคุณม่าน คุณม่านก็สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะคนงามงอกแล้วจ้าหัว นี่อยู่มังนี่ประจานมาหน่อยนึงแล้วจ้า เริ่มประจานไปหน่อยนึงเห็นอยู่หน่อยนึงที่ดีอยู่นี่จ้าพ่อพี่จงรักก็สวัสดีไอ้ผมม้าด้วยจ้าไอ้ผมม้าพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มา แวะมาให้กำลังใจอยู่เรื่อยแหละ กับ วันนี้เข้ากะเช้าอ๋อเข้ากะเช้าแสดงว่าเลิกเดี๋ยวมื้อนี้น้องทันสิลองพิมพ์ไปอีกกับพี่อู บ้านน้าก็อยู่มหาสารคาม จบพร้อมกันกระทาอยู่นี่น่ะ แล้วจบก่อนมือย่างก้าวเข้าไป ผู้อาวุโสโอเคแล้วเด้อ <laughs> เกตมณีเพื่อนเกตมณีก็กำลังรับชม สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคน แม่ไรจ้าขอบคุณค่ะที่ขอบคุณนะค่ะพี่หนูพันธ์ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดเนาะข่าวดีมาไปจ้าข่าวดีกล้าย่อมผมกันย่อมแล้วมันสิยากแมนแมนหาว่าเจอหาหยังจ้าอันช่างเอิร์ธ3 กิโล ขอนแก่นแมนขอนแก่นเนาะพิมพ์ซื้อเพิ่นบ่ถูกโอ้ยไปก็บ่ถูกเดี๋ยวอันมื้อนี้หนูว่าหนูเขียนไว้หนูเขียนอันภาษาอังกฤษไว้อยู่บ่รู้ของทั้งท่องเที่ยว สวัสดีจ้าไอ้พบมามีข่าวดีไปเนาะสวัสดีเมื่อวานจะบอก ดีแล้ว เดี๋ยวน้องทันขอตัวก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนจ้า เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้าขอบคุณอยู่ไฮอยู่นะบ้านเฮาปีนี้ฝนดี สวัสดีคุณ ช่างเอิร์ธก็สวัสดีค่ะเคลียร์หาแล้วพอเห็นคอมเมนต์ กำลังรับชม ก็มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนจ้ายืนยันตัวตนนะคะ สวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะยายคำบ้านนาได้ยินข่าวดีไปเนาะเพราะอันจบ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้ <coughs> ตอนนี้พี่น้องทุกกำลังขึ้นอยู่ทุกคน นั่งร้องเพลงรอพี่น้องกันบ่ร้องเพลงเพิ่นก็ว่าเอาโมพวกมาให้ได้พี่เอไอก็ได้ หนูพันนะคะ สวัสดีค่ะ กับมือนี่ <coughs> โอ้ยต้มไข่ไว้ อัน น้องนภาได้ขึ้นเวทีบ่มือเศร้าพี่เขาไปหาคือบ่พ่อ ทักทายตอนค่ำๆนะคะพระภูเวียงแม่จ้ะ ไปทางภูเวียง ผ่านภูเวียงไปอันประมาณ16กิโลเลยค่ะ มาส่งกำลังใจทุกมือทุกมือทางเอิร์ดก็ได้ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ น้องนภาคนสวยเลิกงานหรือยังน้องสาว เลิกงานหรือยังซื้อแตงโมไปอะไรคิด สิไปเบิ้งได้อยู่ขึ้นเวทีเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์สิหยุด คันขึ้นย้ำมือเว้นเดี๋ยวนี้เมิดไว้เวลากลับไปหนูก็ไปเอามากิน <laughs> หนูก็ไปเอามากินเรื่อย เพิ่นเฮ็ดตะปะลาขอนแก่น ยายคำ พี่หนูพันธ์สวัสดีค่ะมาเติมพลังบวกขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อจ้าได้ไปเบิ่งตาหนังสันหนังยายคำบ้านนาก็สวัสดีค่ะคุณหนูพันธ์วสัน ยายคำบ้านนาก็สวัสดีพี่ หนูพันธ์นะคะนอกจากวันไหนที่แบบ วันไหนแบบนั่นจริงๆแล้วค่อยเอารอพี่ๆเพื่อนๆเนาะจอยลงหน่อยนึง จอยหลาย70 78หรือ75เลิกงานวันนี้เลิกเร็วอยู่เนาะน้องนภา แม่งามก็ ทักทายน้องนภานะคะ ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะพี่วงจันทร์ น้องทันมีข่าวดีแล้วติจ้าบอจ้าเงียบปิดเลยเข้าไป สวัสดีทักทายจ้าเอิร์ธไม่เป็นไรนะคะช่างเอิร์ธขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เปิดตาไว้ให้ขอบคุณพี่ ยังก็ลืมซื้อเพิ่น <laughs> มาให้ด้วยนะพี่ไอจ้า พี่มาร์คจ้า เปิดค่าการมองเห็นจ้าพี่รออยู่ไม่เห็นเธอของแม่เนาะ เพิ่งก็สิรู้ทันเหมือดแอบจะรู้ทันเหมือดแล้ว <laughs> พี่วงจันทร์ก็สวัสดีพี่หนูพันธ์ค่ะ พี่วงจันทร์สวัสดีพี่สบายบ่